ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วค่ะที่กลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอันดามันจาก 5 จังหวัดภาคใต้ ได้เดินทางมาร่วมงานวันรวมญาติชาวเลที่หาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งพวกเขาได้พูดคุยกันถึงสถานการณ์ปัญหาตลอดรอบปีที่ผ่านมา รวมทั้งมีการรวบรวมข้อเสนอค่ะ เพื่อผลักดันพระราชบัญญัติเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรม หรือว่าพื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้นักข่าวพลเมืองชาวเลอันดามันได้ร่วมสื่อสารเรื่องนี้มาค่ะ
วันรวมญาติชาวเลปีนี้ พี่น้องเครือญาติชาวเลหลายจังหวัด มีการเดินทางกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบปี ครั้งนี้จัดที่ชุมชนชาวเลหาดราไวย์ จังหวัดภูเก็ต พื้นที่ทำกินของชุมชนชาวเลอุรักละโวย การจัดงานวันรวมญาติชาติพันธุ์ชาวเลในปีนี้ มีการแสดงวัฒนธรรม รำร้องแงงจากหลากหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวเลที่ได้สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ภายในงานได้จัดนิทรรศการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม ให้ชาวเลได้พูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน และพื้นที่ทางจิตวิญญาณ มีการแบ่งกลุ่มระดมปัญหาสิ่งที่ชุมชนทำ และข้อเสนอต่อเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมชาวเล
มีการผลักดันพรบ ส่งเสริมเขตพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษนะคะ ซึ่งพรบนี้ไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะชาวเลเท่านั้นนะคะ กลุ่ม ชนพื้นเมืองทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ชนชายขอบที่มี วัฒนธรรมที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยู่ในชุมชนเพื่อให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
วัฒนธรรมของชุมชนชาวเลเนี่ยมีความพิเศษหลายอย่าง แต่ว่าเนื่องจากประวัติศาสตร์ หรือขนบธรรมเนียมประเพณีเราเนี่ยถูกกระแสหลักกลบหมดนะคะเราเลยไม่ได้เรียนรู้ พอไม่ได้เรียนรู้ก็ไม่เห็นคุณค่า เราเสียภูมิปัญญา เสียวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาเนี่ยไม่ใช่ของชาวเลอย่างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของสังคมไทยทั้งหมด แล้วก็เป็นของสังคมโลกด้วย ถ้าเราปกป้องกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มชายขอบนะคะกลุ่มด้อยโอกาสเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าสังคมเรามีพลัง
ขณะนี้มีชาวเลอาศัยอยู่ใน 46 ชุมชน กระจายใน 5 จังหวัดอันดามัน ซึ่งปัญหารวมของกลุ่มชาวเลคือความมั่นคงในที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ทางจิตวิญญาณ การประกาศพื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรม เพื่อไม่ให้วิถีชีวิตของชาวเลต้องสูญหายไป นักข่าวพลเมืองชาวเลอันดามันรายงาน
งานวันรวมญาติกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลในปีนี้จบลงแล้วนะคะ แต่พวกเขาจะรวบรวมข้อเสนอถึงเรื่องของปัญหาที่ดินและที่ทำกินมาพูดคุยกันต่อค่ะ ในงานสมัชชาสุขภาพประจำปี 2559 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 21 ถึง 23 ธันวาคมนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ citizenthaipbs.net ค่ะ